สิบเอ็ด ปีไร้แผนวิวาห์ มิ้นต์ ชลิดาโชว์หุ่นสับหน้าสวย สร้างบ้านอยู่เขาใหญ่ แต่ไม่ได้แต่งทายาทโบนันซ่า โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับสาวมิ้นต์ ชลิดา วิจิตรวงศ์ทอง เจ้าตัวบอกว่าถ้านับตั้งแต่เข้าวงการจากการโฆษณา บัดนี้ก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว กับเส้นทางสายนี้ แค่นี้ก็ไกลเกินฝัน ล่าสุด ฉลองวันเกิดในวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นสุดๆ ด้วยการไปทำบุญเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต โดยมีภูผาเตชะณรงค์ ทายาทอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ อยู่เคียงข้างตลอดไม่ห่าง หลังคบหาดูใจกันก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด แฟนๆ ต่างลุ้นงานแต่งของทั้งคู่ ว่าเมื่อไหร่ หลังจากที่เพื่อนๆในวงการต่างเริ่มไปมีครอบครัวกันแล้ว มิ้นเปิดใจอยู่กันแบบความเป็นเพื่อน อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ มีอะไรต้องเรียนรู้กัน การแต่งงานมีครอบครัว มันก็ยังเป็นจุดเริ่มต้น อีกจุดหนึ่งแค่นั้น มิ้นท์ภูผามีบ้านพักต่างอากาศ ที่เขาใหญ่ สวยมีสไตล์ ทั้งคู่ช่วยกันออกแบบและตกแต่ง จนออกมาสวยงามอยู่มากๆ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น ส่วนหน้าบ้านตกแต่งด้วยฝีมือของพี่คนขับรถของมิ้นต์ชลิดา สำหรับฝีมือการตกแต่งภายในบ้านของสาวมิ้นท์ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ จะเป็นแบบไหนก็ตามไปส่องกันได้นะคะ